เครื่องบันทึกรุ่นนี้ที่ผมมาเล่นเนี่ยคือ NVR 302-09S นะครับ อันนี้ซูมไปแล้วนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ชัดเจนคือ เราสามารถอ่านเลขป้ายทะเบียนได้เลยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับมัน นะครับซูมเข้า นี่ เราทำจะไปใช้ต่อนะครับ สมมติว่ามีคนเข้าบ้านมาหรือว่าคนเข้ามาเรา detect เจอเนี่ยอย่าไปใช้ต่อครับ สวัสดีครับ อยู่กับร้าน BeeNAS นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกล้องรุ่นใหม่นะครับแบรนด์ใหม่ที่อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนก็แต่มันดียังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ฟัง ก็ทีเนี้ยกล้องของเราที่ยี่ห้อที่เรามาแนะนำวันนี้ก็คือกล้องยี่ห้อ Uniview นะครับ ก็จะมารีวิวทั้งตัว NVR แล้วก็ตัวกล้องก่อนอื่นผมขอเล่า background ก่อน ทีนี้ background ของบริษัทเนี่ยบริษัท Uniview เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2005 นะครับ เป็นบริษัทลูกของทาง HP เป็นบริษัทลูกไม่ธรรมดา แกเนี่ยเป็นคนคิดค้น IP Camera เจ้าแรกของโลกเทคโนโลยีนี้นะครับ เป็นเจ้าแรกของโลกทำให้แกมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากนะครับ ส่วนในปี 2011 เนี่ยก็มีบริษัทจีนมาร่วมทุนที่จะทำการตลาดทั้งทั่วทั้งโลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทางแบรนด์ Uniview เนี่ยเป็นอันดับ 4 ของตลาดโลกแล้ว แล้วเป็นที่นิยมที่ยุโรปเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปผมจะเล่าตัวเรื่องสเปคของตัวเครื่องบันทึกนะครับ เครื่องบันทึกรุ่นนี้ที่ผมมาเล่นเนี่ยคือ NVR 302-09S นะครับ ฟังก์ชันเด่นของเขาเลยคือเนี่ยเขารองรับได้ 9 Channel แล้วก็ความละเอียดที่ตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ตัว สูงสุดได้ที่6เทราไบต์นะครับ การบีบอัดการเซฟไฟล์เนี่ยเป็นในรูปแบบของเขาคือ Ultra 265 นะครับ ซึ่งจะทำให้เก็บพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังรองรับตัว Third Party IP Camera ด้วยมีแบบ ONVIF นะครับ ไม่ว่าท่านเผื่อท่านที่ซื้อไปใช้เนี่ยอาจจะมีกล้องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Hikvision กล้อง Dahua เนี่ย ตัวนี้ก็รองรับสามารถ add เข้าในระบบได้ด้วยเป็นเครื่องบันทึกได้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึงคือรองรับระบบ ANR นะครับ อันนี้คืออะไร นี่คือเวลาที่ท่านใส่ mem เข้ากับตัวกล้องนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยระบบ network เราล่มภาพก็ยังบันทึกที่ตัว mem ทีนี้ถ้าระบบ network เรากลับมาดีแล้วเนี่ยภาพจากตัว mem นั้นนะก็จะถูก Upload เข้ามาในตัวเครื่องบันทึกด้วยทำให้ภาพที่เครื่องบันทึกเนี่ย smooth ต่อเนื่องไม่มีภาพขาดหายไปนะครับ สุดท้ายที่ดีดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมี Cloud Upgrade ด้วยก็คือว่าถ้ามี firmware ใหม่ๆจากทาง Uniview เนี่ยอัพแก้ bug แก้อะไรนิดหน่อยๆนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของมันเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายมากเพียงแค่ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็กด Online Upgrade ได้เลย ตัวกล้องก็จะทำการอัปเกรดอัปเกรดมือถืออัปเกรดอะไรทั่วไปเลย ก็สามารถสะดวกสบายยิ่งขึ้นได้แล้วก็ได้เฟิร์มแวร์ที่ดีที่สุดของทาง Uniview ไปใช้ในณเวลานั้นเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปในตัวของตัวกล้องกล้องที่ผมมา test เนี่ยเป็นกล้องตัว Pan Tilt Zoom ชื่อรุ่นก็เป็น IPC 632 2 SRX 22P นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้มีสเปคอยู่ที่2ล้านเมกะพิกเซลบันทึกได้ 30 เฟรมนะครับ ก็ทำให้ภาพได้ที่ได้เนี่ยจะลื่นไหล แล้วทีนี้ความสามารถในการซูมเนี่ยเขาอยู่ที่ 33x ซูมแบบดิจิตอลลงไปได้อีกเนี่ยเป็นอีก 16x นะครับ ส่วนในภาพกลางคืนเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีของ Starlight lux ต่ำสุดที่ทำได้เนี่ยคือ 0.001 เลยนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นภาพขาวดำแล้วเนี่ยจะใช้ IR อยู่สเปคอยู่ที่ 150 เมตรเลย สมมุติว่าท่านมีระยะทางที่ไกลมากๆเนี่ย IR ตามไปได้แน่นอน 150 เมตรนะครับ ภาพกลางวันเนี่ยที่ต้องการ Wide Dynamic Range เนี่ยมีค่าความมืดสูงสุด ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็มีให้ด้วยอยู่ที่ 120 เดซิเบลเป็นของ Wide Dynamic แท้นะครับ ก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่เด่นก็คือ EIS หรือย่อมาจาก Electronic Image Stabilization นะครับกันสั่น สั่นตอนไหนล่ะ สั่นตอนที่เราซูมไปไกลๆไงพอเราซูมไกลๆปุ๊บภาพจะมีโอกาสที่มันจะสั่นขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยภาพอาจจะดูไม่รู้เรื่อง ตัวนี้ทาง Uniview ใส่ฟังก์ชันนี้มาให้ภาพที่ท่านได้มาเนี่ยจะนิ่งขึ้นทำให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็ยังรองรับตัวบันทึกแบบ Ultra 265 ที่ไปสอดคล้องกับตัว NVR ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ทำให้บีบอัดสัญญาณภาพเนี่ยให้ได้เล็กที่สุดใช้พื้นที่ได้น้อยที่สุดได้ภาพเวลามากที่สุดนะครับ ต่อไปที่เด่นขึ้นมาอีกเนี่ยตัวนี้สามารถทำ stream ได้ 3 ช่องทางด้วยเผื่อบางท่านเนี่ยมีอยากจะบันทึกหลายที่ หรือว่าอยากจะดูหลาย ๆ ที่เนี่ยทำได้ด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นรองรับ ONVIF นะครับสามารถไปใช้กับ NVR ทั่วที่ไม่ใช่แบรนด์ของเขาก็ได้ไปใช้แบรนด์อื่นก็รองรับด้วยรองสุดท้ายที่ดีเลยเนี่ยของตัวนี้นะมี Surge Protection ให้ในตัวด้วย แล้วก็ไม่ให้ธรรมดาให้สเปคอยู่ที่ 6K โวลต์เลย ก็สามารถกันท่านได้เยอะมาก สามารถกันพวกฟ้าผ่าฟ้าลงไฟกระชากเนี่ยทำให้ท่านปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องมาสนใจอะไรมันมากกับตัวกล้องนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยสามารถใส่เมมได้ก็ยังรองรับอย่างในระบบที่ผมเล่าไปแล้วคือ ANR ภาพหายภาพอะไรเนี่ยก็ยังมีภาพอยู่ในเมมแล้วก็ Upload เข้าใน NVR ให้ด้วยนะครับ โอเค จบเรื่องสเปคตรงนี้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานของตัวกล้องกับตัว NVR แล้วว่าจะใช้งานยังไง หน้าตาจะเป็นยังไงที่ผมว่าดีเนี่ยลองมาดูภาพจริงมันจะดียังไง เดี๋ยวรอดูต่อไปครับครับก็มาดูตัวอย่างการทำงานของตัว NVR กับตัวกล้องนะครับ Pan Zoom ทำงานยังไงนะครับก็อย่างที่เห็นนี่เป็นภาพสด ก็จะแสดงภาพสด ตอนนี้ผมสั่งคำสั่งพวก patrol ไว้อยู่นะคือลาดตระเวนเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆของเขาตามที่เรา record ไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นซูมกล้องดูว่ามันจะไปได้แค่ไหน 33x เนี่ย ก็วิธีง่ายๆครับคลิกขวาเข้าไปเนาะ แต่เมื่อกี้เข้ามาครับแล้วกดนี่ครับ PTZ Control ทีนี้ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา กดลงมานะครับ ลองดูไปที่หัวพักสีฟ้านั่นสินะครับ มันจะเป็นยังไง อันนี้ซูมไปแล้วนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ชัดเจนคือ เราสามารถอ่านเลขป้ายทะเบียนได้เลยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ลองเลื่อนดูซิมันเห็นอะไรอีก นี่อย่างป้ายตัวนี้เราก็สามารถอ่านได้นะครับเนี่ยเข้าออกในตึกกรุณา ตืดๆสักอย่างนะครับ ก็ นะฮะ ก็เห็นว่ามันค่อนข้างชัดมาก แล้วก็ที่เห็นตรงนี้อีกจ่ายๆอย่างคือตัวกันสั่นของตัวกล้องนะครับ นี่เราซูมความลึกที่ 33x แล้วนะ ภาพที่ได้เนี่ยก็ยังมีความนิ่งในระดับที่เราว่าใช้งานได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้เห็นป้ายทะเบียน เห็นป้ายที่ติดข้างนั้นอ่านได้ชัดเจนไม่สั่นไหวนะครับ โอเค ส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพย้อนหลัง เข้าเนี่ยดูยังไง เข้านี่ครับคลิกขวาเสร็จปุ๊บเราไปที่ playback นะครับ ก็เลือกกล้องที่ท่านจะชมแล้วก็เลือกเวลาที่ท่านจะดูนะครับแล้วก็เลื่อนแถบเวลาไปอย่างเมื่อกี้ที่เราซูมไปดูเมื่อกี้นะครับ นะฮะนี่ เราสามารถกดหยุดกดเล่นได้ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้ครับจบในส่วนของตัวอย่างภาพแล้วเดี๋ยวผมจะแทรกภาพที่เป็นภาพกลางวันกลางคืนให้ในมุมอื่นๆให้นะครับว่ามัน performance ประมาณไหนอะไรประมาณไหนยังไงนะครับ ต่อไปที่ผมอยากจะพาไปดูเนี่ยคือเรื่องการดูภาพออนไลน์ทำยังไงนะครับ ไม่ยากครับ แค่ท่าน โหลดตัวแอปที่ชื่อว่า Easy View นะครับ Easy View ในตัวมือถือเนี่ย Easy View ครับ กดเข้าไป แล้วเรากดข้างบนนะครับ Device นะครับ นะเขาจะบอกว่า device เรายังไม่ได้ add นะ กด add add เลยไหมกด add ครับ แล้วเราก็เลือกที่ add without sign out sign up ทีนี้ตัวกล้องเนี่ยจะให้ไปสแกน QR code จาก NVR นะครับ แล้วก็เอาตัวมือถือเราไปจ่อ ทีนี้เราก็มากรอกตัว password username password นะครับ จากตัวนี้ ผมก็จะกรอกไป b กด login เจอแล้วกด login ครับ แล้วกดติ๊กตรงนี้ Start Live View เลยตอนนี้ผมมีกล้อง2ตัวก็จะเห็นกล้องและกล้องแพนซูมของเราที่ลงต่อกับเครื่องบันทึกไว้นะครับ ทำงานได้เหมือนกันเลย กด จะ control มันจะซูมซ้ายซูมขวาจะหมุนมัน นะครับซูมเข้า นี่ หมุน ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ตัวอย่างการทำงานคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับครับ อีกฟีเจอร์เด่นสำคัญของตัวกล้องรุ่นนี้นะครับ มันสามารถทำตัว Face Detection ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูมันทำงานยังไงนะครับ โอเค อันนี้คือมุมกล้องที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะครับ กล้องที่อยู่สถานะปัจจุบัน ทีนี้เราจะดูว่ามัน Face Recognize มัน Face Detect เนี่ยมันทำยังไงนะครับ คลิกขวาไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่ VCA ครับ ทีนี้นะมันจะขึ้นมาเลย VCA config นะครับ Face Detection เราก็สามารถ setting มันได้กล้องเบอร์ที่ 1ทำให้มันทำ snapshot มาให้นะครับ แล้วก็ detect area เป็นยังไง เป็น full screen หรือเป็น specific area นะครับกำหนดตารางได้กำหนดกรอบสีเหลืองนี้ได้ว่าจะ detect ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ปรับค่าต่างๆนะครับตันตัว face detection ไปแล้ว แล้วก็ มาดูผลที่ได้นะครับทีนี้เรากดมาที่ VCA Search มาที่ Face นะครับ เลือกกล้องตัวที่เราทำไว้นะครับ เรากำหนดได้ด้วยว่าจะใส่มาร์กหรือไม่ใส่มาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็เลือกเวลา โอเคเวลาก็เป็นช่วงวันนี้แหละครับวันนี้ถึง 5 ทุ่ม นะกด search นี่ครับเราก็จะเห็น thumbnail มันขึ้นมาต่างๆที่มา detect ได้ตัวกล้องที่ detect ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะดูคลิปของผมสั้นๆเนี่ย ดูได้เลยนะครับติ๊ก กด play ดูเราก็จะดูคลิปสั้นๆจังหวะเหตุการณ์สั้นๆที่ว่ามีคนมาผ่านหน้ากล้องมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ โอเคหรือน้องนี้นะครับ นี่ เป็นยังไงนะครับ โอเค คำถามคือถ้าเราได้คลิปแล้วเราจะไปใช้ต่อนะครับสมมติว่ามีคนเข้าบ้านมาหรือว่าคนเข้ามาเรา detect เจอเนี่ยอยากไปใช้ต่อ กดติ๊กคลิปที่ต้องการนะครับสมมติใช้2คลิปนี้กด Backup นะครับแล้วก็ไป USB ที่ท่านต้องการนะครับอาจจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ Face โอเคแล้วกด Backup ครับ มันก็จะส่งออกตัวคลิปไปให้ คลิปสั้นๆตัวที่มีตัวกล้องจับหน้าจอได้นะครับโอเคขึ้นว่า Backup Complete นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปตัวข้อดีของตัวทั้ง NVR ทั้งตัวกล้องให้นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างการทำงานของตัวกล้องและตัว NVR ไปแล้วนะครับรวมทั้งการดูภาพออนไลน์ด้วยผ่านโปรแกรมในตัว Easy View นะครับก็ทีนี้อยากจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆว่าตัว NVR เนี่ยอย่างที่สังเกตเห็นได้เลยคือ GUI ของเขาค่อนข้างสวยงามมากนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายเรามอง GUI เขาก็รู้เรื่องเลยว่าตรงไหนต้องไปเซตที่ไหนทำงานยังไงนะครับและอีกอย่างคือให้มาได้ถึง 9 Channel แล้วยังเป็น ONVIF ด้วยเถอะบางท่านเนี่ยมีกล้องเก่าอยู่แล้วพวกกล้องต้าหัวกล้อง Hikvision อะไรเงี้ยไม่อยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะทิ้งเอามาใช้กับตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ดีจริงๆเลยคือมี online upgrade ด้วยก็คือจะได้เฟิร์มแวร์ที่ล่าสุดของตัวเครื่องบันทึกนั้นๆหรือว่าตัวกล้องนั้นๆได้ล่าสุดเลยนะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับสุดท้ายที่ผมชอบมากก็คือเป็นตัวตั้งค่าดูผ่านมือถือเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากไม่ต้องเซตอะไรมากมายเลยแค่สแกนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ภาพก็ออกได้เลยนะครับตัวนี้ก็ดีมากนะครับต่อไปเป็นตัวกล้องเนี่ยกล้องนี้ก็ให้ฟีเจอร์ที่ค่อนข้างคุ้มอยู่แล้วคือซูมได้ทั้ง 33x นะครับแล้วก็มี digital zoom อีก 16 เท่านะครับรวมทั้งยังมีตัวกันสั่นตัว EIS นะครับการสั่นมาให้ก็ช่วยท่านในเรื่องที่ซูมไปไกลๆแล้วภาพที่ได้จะมีการสั่นไหวตัวนี้จะช่วยได้มาก absorb ลงไปในส่วนของงานภาพกลางคืนเนี่ยก็ให้ lux ที่อยู่ที่ 0.001 เลยนะก็หายากมากในตลาดที่ได้สเปคนี้นะครับก็มีพวก Wide Dynamic Range นั่นด้วย บางที หน้างานที่ท่านติดตั้งเนี่ยมันมีค่าความต่างของสีความต่างของแสงมากอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้เฉลี่ยได้ให้ได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยบางทีท่านเนี่ยเอากล้องตัวนี้ไปเนี่ยไปติดตั้งอย่างกลางแจ้งพวกไซต์ก่อสร้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าสวนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ตัวนี้มีระบบป้องกันฟ้าผ่าให้ด้วยพวก Surge Protection นะครับอยู่ที่สเปคอยู่ที่ 2K โวลต์เนี่ยบางทีที่ถ้าฟ้ามันผ่าฟ้ามันลงเนี่ย ก็ช่วยได้ตัวนี้ทำให้กล้องเราไม่พังไปก่อนวัยอันควรนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีสามารถทำงานไปถึงส่งภาพเนี่ยไปได้ถึง3 stream บางทีอาจจะบันทึกหลาย ๆ ที่บางทีอาจจะดูภาพหลาย ๆ ที่ตัวนี้ทำได้ ก็ฝากไว้ด้วยครับแบรนด์ Uniview แบรนด์น้องใหม่ก็สุดท้ายเนี่ยถ้าสนใจโซลูชันอย่างนี้ติดต่อมาได้ที่นะครับ Line @SIBNS นะครับแล้วก็เบอร์ที่จะขึ้นตรงนี้นะครับลองโทรมาสอบถามปรึกษากันก่อนได้สุดท้ายก่อนจบคลิปครับก็ฝากกดติดตาม Facebook ให้ด้วยนะครับ bnas.net แล้วก็ทางช่องทาง YouTube เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับที่ช่อง BeeNAS Official นะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ